สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในเกม MWT Tank Battle กันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมซึ่งครั้งนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็พูดถึงรถคันนี้ฮะเป็นรถบรรทุกขีปนาวุธนะทุกคนระบบตีนตะขาบนะครับ MGM นะครับผมหนึ่งหนึ่งหก LOSAT นั่นเองนะก็เป็นรถที่ผมชอบมากๆอีกหนึ่งคันนะครับผมเองไม่มีนะครับตอนนี้นะครับมันเคยมาเปิดขายผมก็เลยมาลองขับดูนะครับราคา หนึ่งพัน บาททุกคนนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะก็ยังไม่มีอุปกรณ์เสริมแต่ถ้าเพิ่มเงินมาเป็น สองพันสองร้อย นะครับก็จะได้อุปกรณ์เสริมขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาลองขับกันดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับจะสมกันหรือเปล่ากับที่อยากได้กับราคาอะไรประมาณนี้นะครับผมเองก็อยากรู้มากๆนะนะครับถึงไม่มีรถแต่ก็พยายามดูครับเวลาเขาเอามาขายเนี่ยก็ไปลองขับดูศึกษาดูว่าเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องพูดถึงไม่ได้เลยนะคือเลือดน้อยมากๆนะทุกคนเลือดเลือดเริ่มต้นเนี่ยหรือ เอช พี เริ่มต้นเนี่ย สองหมื่นเก้าพัน เองนะทุกคน นะครับคือเอ้ย สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นสามพัน เนี่ยตัวเล็กจังเลย นะครับถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยนะประมาณนี้คือ สองหมื่น นะน้อยอ่ะนะครับจริงๆมันน่าจะสัก สามหมื่นสามพัน สามหมื่นหกพัน อะไรประมาณนี้ นะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันน้อยนะอันเนี้ย สองหมื่น นะครับอันนี้โดรนครับโดรนเป็นโดรนปืนกลนะทุกคนก็ไม่ได้โดรนไม่ได้เป็นโดรนติดขีปนาวุธสักเท่าไหร่นะครับโดรนเนี่ยยิงได้นะครับในระยะที่ดีพอสมควรเลยแหละสามารถยืนอยู่บนรถถังหรือยืน บินอยู่เหนือหัวรถถังได้นะครับแล้วก็ยิงลงมาแบบนี้ยิงอัตโนมัติได้อยู่แล้วนะครับนะเมื่อยิงหมดแม็กเนี่ยรู้สึกว่าจะเรียก damage ได้ประมาณสัก สองหมื่น นะทุกคนนะครับประมาณ สองหมื่น นะหมดแม็กของโดรนนะครับ อะไรประมาณนี้เนี่ยมันก็ยิงแบบนี้เลยนะเนี่ย เออ ถึงหรือเปล่าถึง สองหมื่น หรือเปล่าเนี่ยหมดแล้วอะ <laughs> นะครับหมดแล้วนะครับและที่สำคัญครับเหมือนกันหมดทุกคันเลยนะ โดรนครับเมื่อโดรนเราโดนยิงพังนะครับก็ใช้เวลาในการ cooldown โดรนเนี่ยนานมากนะครับ นะเรามาดูเรื่องขีปนาวุธที่ติดกันมาดีกว่านะครับขีปนาวุธเป็นแบบนำวิถีนะทุกคนไม่ได้จับไม่ได้เออเขาเรียกอะไรนะ เออผมพูดถูกหรือเปล่าเนี่ยที่ต้องใช้นำทางด้วยเราเราเป็นคนนำทางขีปนาวุธนะครับ นะไม่ได้เป็นการจับเป้าหมายอัตโนมัตินะครับ คือเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาเรื่องนี้ซะหน่อยว่าเขาเรียกระบบนี้ว่าอะไรนะนะครับ ก็ถ้าจะเอาไปยิงเครื่องบินเนี่ยคงไม่ได้การนะครับเดี๋ยวเรามาลองยิงรถถังดูฮะเป็นระบบนะครับซ้ายขวานะครับ ทั้งหมดหกนัดนะซ้ายหกนัดขวาหกนัดนะครับ นะในแมกกาซีนการยิงเนี่ย reload เร็วมากนะครับลูกกระสุนที่พุ่งออกไปเนี่ยความเร็วของขีปนาวุธเนี่ยถือว่าดีเลยทีเดียวโอ้โหมันแรงด้วยนะทุกคนนัดหนึ่งครึ่งหลอดนะครับผมถ้าโดนจุดสำคัญนี่ก็เต็มเต็มเลยนะครับนี่ฮะ คันนี้นะครับที่ผมชอบเลยก็คือหนึ่งรูปลักษณ์มันทันสมัยสองเลยนะครับเป็นระบบท่อเขาเรียกว่าระบบสอง สองเขาเรียกสองท่อ เออยิงสองฝั่งแบบนี้มันจะทำให้เราสลับยิงท่อได้นะครับนะคือมันจะทำให้เราสลับยิงสองลูกได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องรอ cooldown รอ reload นั่นเองนะครับเนี่ย รอนิดหน่อยเท่านั้นนะครับสลับ ทางซ้ายทีขวาทีแบบนี้นะครับมันจะทันท่วงทีมากๆเลยนะไม่เหมือนกับรถที่เป็นเออเขาเรียกว่า ท่อรวมกันน่ะท่อขีปนาวุธรวมกันนะครับอันนี้เป็นท่อแยกเออเรียกแบบท่อแยกดีกว่านะครับ นะเป็นระบบท่อแยกซ้ายขวานี่ครับ ถ้าเป็นแบบระบบรวมกันเนี่ยมันจะยิงแล้วต้องรอ cooldown ใช่ไหมเออเขาเรียกว่ารอ cooldown รอ reload อะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะมีจังหวะให้คู่ต่อสู้เนี่ยยิงสวนหรือการยิงต่อเนื่องของเรามันก็จะติดขัดอะไรประมาณนี้แต่พอเป็นท่อแยกแบบนี้เนี่ยเรายิงซ้ายทีนะครับพอยิงทางซ้ายไปหรือยิงทางขวาไปลูกแรกเนี่ยคู่ต่อสู้ปล่อย flare ออกมาปั๊บเราก็สามารถยิงท่อทางขวาหรือทางซ้ายซ้ำเข้าไปได้อีกเลยนะครับทำให้ flare นั้น ไม่สามารถป้องกันลูกที่สองได้นะครับเอออะไรประมาณนี้ประมาณว่ายิงสองนัดยังไงก็ต้องโดนสักนัดนั่นแหละอะไรประมาณนี้ ส่วนการวิ่งยิงครับยังไม่ได้อัพมาขึ้นอยู่กับพื้นที่ต่างๆความเร็วเนี่ยดีสมดีเลยนะครับความเร็วผมถือว่าเป็นความเร็วที่ดีเลยแหละนะครับ ความแรงไม่น่าห่วงความเร็วดีนะครับหมุนตัวถังค่อนข้างโอเคแต่การหมุนป้อมปืนนั้นค่อนข้างแบบ ก็ยังธรรมดานะทุกคนก็อย่างที่บอกนะครับมันเป็นตัวเริ่มต้นเนาะยังไม่ได้อัพนะครับแต่อย่างใดการยิงเครื่องบินนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยระบบการยิงแบบนี้นะครับคือ ไม่มีทางไล่เครื่องบินทันแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับก็มีโอกาสยิงโดนได้ง่ายกว่านะครับผมเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์นั้นจะขับเคลื่อนค่อนข้างช้านะเวลาโยกซ้ายโยกขวาจะช้านะทุกคน นะครับ ก็มีโอกาสยิงโดนนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าคันนี้นะเดี๋ยวผมจะวิ่งเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ลองยิงเครื่องบินให้ดูเป็นตัวอย่างเยอะๆหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าตัวเนี้ยเสียดายอย่างเดียวนะครับถ้ามีระบบจับเป้าหมายอัตโนมัติเนี่ยนะครับมันก็จะดีมากๆนะ คือถ้าเพื่อนๆมีความรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะว่าระบบจับเป้าหมายอัตโนมัติเนี่ยมันใช่ระบบนำวิถีหรือเปล่าหรือระบบที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ที่ลองอยู่ตอนนี้มันคือระบบนำวิถีกันอย่างแน่นอนหรือว่ายังไง นะครับเดี๋ยวผมจะไปศึกษาดูอีกทีนะครับ นะเดี๋ยวลองไปเทียบกับรถคันอื่นดูนะครับว่าจริงๆแล้วมันเรียกระบบแบบไหนและแบบนี้แล้วต้องไปหาข้อมูลเนาะ นะครับมันก็ เล่นไปแล้วก็ต้องหาข้อมูลสรุปนะครับคันนี้นะครับราคา หนึ่งพัน บาทผมคงไม่ซื้อแน่นอนนะครับก็คงจะรอจนกว่ามันจะเปิดสุ่มฟรีหรือว่าอะไรเพื่อฟุกได้ก็สมใจนะครับสำหรับตัวผมเองก็ชอบมากๆนะครับสำหรับคันนี้คือยิงขีปนาวุธได้เยอะนะครับท่อแยกซ้ายขวาด้วยนะครับแล้วก็มีความเร็วที่ดีข้อเสียเท่าที่เห็นเนี่ยเห็นจะมีอย่างเดียวเลยก็คือ เอช พี ค่อนข้างน้อยนะส่วนเรื่องเกราะเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ในร้านค้า นะครับยังไม่มีของจริงก็เลยไม่รู้ว่าเกราะเป็นยังไง นะครับผมนะข้อเสียก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีระบบจับเป้าหมายอัตโนมัติทางอากาศ ก็อาจจะทำให้ยิงยากนั่นเองนะ นี่ครับมันก็ยิงยากแหละ แต่ก็ยังดีครับยังมีปืนกล ที่ให้มาช่วยได้นะครับนะก็สำหรับผมก็ถือว่าแพงนะ <laughs> คือไม่มีตังค์ไงก็เลยแพงนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ช่วงนี้กิจกรรมก็ กำลังดำเนินไปอย่างดุเดือดนี่ครับ ก็ฟาร์มกันน่าดูเลยช่วงนี้ผมก็ฟาร์มค่อนข้างเยอะนะครับ ฝนตกบ่อยมากๆ ก็ไม่ไม่สามารถทำให้ stream ได้ก็ นอนเล่นฟาร์มเล่นไปนะครับ แล้วก็มารีวิวรถ เดี๋ยวต่อไปจะมารีวิวรถคันอื่นๆต่อนะครับ เพราะตอนนี้ได้มาหลายคันแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นทวาดี้นะครับ นะไม่ว่าจะเป็นทวาดี้หรือจะเป็นของทางตุรกี นะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับโอ้โหติดค้างไว้เยอะมากๆนะครับ หลายคันเลยแหละที่ยังไม่ได้นำมารีวิวเลยนะครับ เยอะเลยนะครับ เออก็ประมาณนี้ฮะ ความเร็วดีฮะ รถตีนตะขาบผมเองก็ขับคล่องหน่อย แต่เป็นพวกล้อยางนี่ก็โอ้โห บอกเลยว่าผมก็ไม่ถนัดนะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับรถคันนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ดีไม่ดียังไงมันบางไหมเผื่อผู้รู้นะครับ จะมีรถคันนี้อยู่แล้ว หรือเพื่อนๆคนไหนที่มีรถคันนี้เล่นอยู่แล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ จะได้ทราบกัน นะครับ อันนี้ก็มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเฉยๆนะครับ ประมาณนี้เลย ระบบควันครับเป็นควันพุ่งแบบนี้นะ ไม่ได้เป็นระเบิดควันนะครับ เป็นควันแบบพวยพุ่งฮะเพราะฉะนั้นเวลาใช้ก็ต้องระวังนะ ถ้าเกิดเราวิ่งไปปล่อยควันไปเนี่ย อาจจะโดนยิงได้นะครับ <laughs> ก็มีประมาณนี้ฮะนะครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคันไหนดีนะนี่ครับ เพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวรถคันไหน หรือมาคุยเล่นๆกันคันไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะ เดี๋ยวถ้าผมไม่มีแล้วมันมาเปิดขายเนี่ย ผมก็จะได้เข้าไปทดลองขับ แล้วก็เก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้รับชมดูสิ มันเท่นะทุกคนนะครับ มันเท่ด้วยนะครับ ระบบการยิงดีด้วยนะ เสียดายครับ อย่างที่บอก ระบบต่อต้านทางอากาศน้อยไปนิดนะ ถ้ามีเพิ่มอีกหน่อยก็ดี ถ้าเลือดเพิ่มอีกหน่อยก็ดีนะ แต่ถ้าอัพไปแล้วก็คงจะพอประมาณนะทุกคน แล้วไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม